แล้วพี่น้องนะครับกระบะสายทำกินมาผู้ใดอยากได้ไว้ใส่งาน ราคาถูกๆนะครับ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็น Nissan Navara นะครับรถปี 50 นะครับ ภาษีขาดเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนนะครับ ใครสนใจนะครับ นี่รถเดิมๆนะครับ ใช้งานได้ปกติสำหรับใครที่จะเอาไปหากินทำกินเนาะตัวนี้นะครับ ผมใส่ป๊อกแป๊กตัดไฟดับให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ารถเคยติดเครื่องเสียงมานะครับ แต่เครื่องก็คือเครื่องเดิมๆนะครับล่าสุดก็เพิ่งเปลี่ยนพวกชุดของลงของเหลวไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า เอาไปก็คือขับเติมน้ำมันกลับบ้านได้เลยนะครับมาดูภาษีครับตัวนี้นะครับ2พฤศจิกา2568 ขาดแล้วเนาะภาษีขาดแล้วนะครับรถถือว่าสวยครับสีผมอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับเปิดแคปได้นะครับ เปิดแคปได้กระจกก็จะเป็นไฟฟ้านะครับนี่นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ เปิดแคปได้ตัวนี้ก็เขาติดเครื่องเสียงมานะครับ แต่ว่าพวกดอกลำโพงพวกซับก็คือเอาออกหมดแล้วนะครับ ที่จริงเป็นเบาะกำมะหยี่ครับ ผมก็ซื้อตัวนี้นะครับ หัวมาหุ้มให้นะครับถือว่าราคาคุ้มครับ 129,000 บาทนะครับ นี่ตำหนิมีท้ายหน่อยนึงครับ สีจะร่อนๆตรงท้ายหน่อยนึงนะครับไปมือกล้องขึ้นรถ เดี๋ยวพาไปขับนะครับ เดี๋ยวพาไปขับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับแอร์เย็นนิ่มนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องติด เปิดปิดแคปกันปิดแคปกัน ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมไปปิดให้ครับได้ครับได้ครับ ปึ๊บ ก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ วันนี้ ขับให้ชมนะครับ ความลงความร้อนนะครับ ปกตินะ ตัวนี้ขับทางไกลได้สบายๆนะครับ แต่ว่าประตูทางด้านขวาไอ้ด้านซ้ายมันไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ กระจกพวก เซ็นทรัลคลัตช์เคิร์ดเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ก็คือ พร้อมไปขับได้เลย พร้อมไปใช้งานได้เลย ผมขายแบบยนต์เล่มเนาะภาษีขาด นะครับ ภาษีเพิ่งขาดก็ ไปต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ นะครับ ปล่อยมือเดียวขับสบายๆ เกียร์ก็เข้าได้ทุกเกียร์ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์6 speed นะครับ เป็นเกียร์6 speed แป๊บเดียวก็ ขึ้น100แล้ว ควันบางๆครับ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ นะครับ ผมใส่แค่5เกียร์นะ ตัวนี้ยังไม่ได้ลง6เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะกลับรถครับ ปึ๊บ นี่ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0918611191 หรือมาทดลองขับดูได้นะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ ว่าเครื่องยนต์น้ำดันไหมมีไอมีออกระบายหรือเปล่า เดี๋ยวไปเปิดเครื่องให้ดู อันนี้ก็หน้าร้านของเรานะครับ